เทคนิคนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเข้าออเดอร์ได้แม่นขึ้นแล้วก็หลบ loss ได้เยอะขึ้นนะครับผมใช้เทคนิคนี้นะครับในช่วงที่ตลาดสวิงมากๆแต่ก็ยังเข้าออเดอร์ได้แม่นยำครับขั้นแรกเราเปิดสัญญาณ1นาทีขึ้นมาครับถ้าใครยังไม่มีเพื่อนๆไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมนะเปิดลิงก์ขึ้นมาและกดช่องที่2นะครับติดต่อรับสัญญาณ1นาทีจากน้องแอดมินได้เลยนะครับหลังจากเปิดสัญญาณแล้วเราก็มาปรับกราฟกันครับเพื่อนๆจากเดิมที่ช่วงเวลาของกราฟเป็น1นาทีนะครับเพื่อนๆก็ปรับให้เป็น30วินาทีครับเพื่อนๆลองสังเกตกราฟ
เพื่อน
time frame 1นาทีนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นสีแดงใช่ไหมครับแต่พอปรับกราฟไปที่30วินาทีนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับหากว่าเราเข้าออเดอร์ใน time frame 30 วินาทีนะครับก็จะทำให้เราเข้าออเดอร์ได้แม่นขึ้นนะครับต่อมานะครับหลังจากที่มีสัญญาณเกิดขึ้นให้เพื่อนๆรอนะครับยังไม่ต้องเข้าในแท่งใหม่นะครับอย่าลืมว่าอันนี้เป็นกราฟ 30 วินาทีนะครับเพื่อนๆเราจะรอเข้าในจังหวะที่กราฟเขากลับตัวลงมานะครับเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีกว่าราคาเปิดนะครับหรือถ้ากราฟเขากลับตัวขึ้นไปเลยเราก็ไม่ต้องเข้านะตรงนี้ผมก็รอในจังหวะที่กราฟเขากลับตัวลงมานะครับแล้วก็ค่อยเข้าออเดอร์ครับแล้วก็สวยงามครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ออเดอร์นี้กันเส้นสีเหลืองก็เป็นเส้นของราคาเปิดนะครับส่วนเส้นสีขาวเนี่ยเป็นราคาที่เรารอจังหวะกดใน time frame 30 วินาทีนะครับตอนที่เขาย่อลงมาเนาะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้าในราคาเปิดเลยนะครับมัน win ปริ่มมากๆนะครับหรือบางคนถ้าได้ราคาไม่ดีเนี่ยก็อาจจะ loss เลยนะครับในจังหวะนี้แต่พอเราปรับกราฟเป็น 30 วิแล้วก็รอเข้าในจังหวะที่กราฟกลับตัวลงมานะครับเราก็ win ในไม้นี้แบบผ่านฉลุยเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองนำเทคนิคนี้นะครับไปใช้คู่กับสัญญาณ1นาทีได้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีใช้นะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมตอนนี้เปิดลิงก์ขึ้นมาและกดช่องที่2นะครับเพื่อนๆบอกน้องแอดมินว่ามาติดต่อรับสัญญาณ1นาทีจากช่องวินวินเทรดเดอร์ได้เลยนะครับ